ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดป่าภูทับเบิก วัดที่สูงที่สุด ในประเทศไทย
ในประเทศไทย
ใช่
ณขณะนี้
เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันสวยงามร่มรื่น เชื่อว่าอีก
อันนี้
ไม่กี่ปีเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวดังแล้วทุกคนจะต้องมากันแบบว่า เพราะทุกอย่างแบบสวยงามมาก
เอาจริงๆถ้าถามผมนะ ไม่ต้องอีกกี่ปีนะตอนเนี้ยใครมาภูทับเบิกนะต้องมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปซ้ายมือจะเห็นพระนาคปก สีขาวๆเนี่ยด้านข้างเนี่ยชัดเจน
เพราะที่เราเห็นตอนนี้คือรถเยอะมากเลยนะแล้วทะเบียนรถนี่แบบ แทบจะทั่วประเทศเลยอะมา
ไปนำไปดูพระนาคปกหน่อย ที่ดูนะฮะจากที่เห็นนะยังไม่จบความอลังการแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาดู
ตรงไหน
หางนาคเนี่ย
อ่างพญานาค่
ไต ขึ้นไปบนขอบกำแพงนะกำแพงวัดนะ
ไม่รู้จะไปสิ้นสุดตรงไหน
ไต่ออกไปโน่นแล้วไม่รู้จะไปสิ้นสุดตรงไหนผมคิดว่า รอบวัด
อ๋อนี่พระศรีอริยะ
อ๋อเราเจอแล้วฮะนี่ พระศรีอริยะ
เมตไตร
เมตไตร
ประทับพญาเพชรนาคราช
หางนาคก็คงไต่กำแพงไปจนรอบวัดอะจนกำแพงด้านบนนู่นผมคิดว่าน่าจะใช่อันนี้ก็ขึ้นโครงไว้คิดว่าเป็น
เนี่ยที่เราเห็น
ตัวละครในวรรณคดีหรือไม่ก็เทพเหมือนอะไรเงี้ยนะ เทพอะไร น่าจะมีบอกหรือเปล่า วันนี้ยังไม่เสร็จแน่นอน
พี่เขาบอกเข้าไปได้ เดี๋ยวไปทำทาง
18อรหันต์ทองคำเหรอเนี่ย นี่เป็นโซน น่าจะเป็นเดี๋ยวต้องไปถามว่าอยากได้คนมีข้อมูลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
18พระอรหันต์
สวยมาก งานประณีตด้วย
คุณผู้ชมอาจจะมาแล้วที่เขาเสร็จพอดีบางคนที่มา
อืม
อาจจะให้ได้เห็นดีกว่าที่เราเห็น
ก็ ใช่
พอเรามานี่เขากำลังแบบว่าสร้าง อลังการมาก
โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่หน้ามหาธาตุเจดีย์โพธิปักขิยธรรมนะซึ่งอยู่ในส่วนที่กำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี
มานี่สิ
เขายังไม่
ตรงนี้ทาง
มานี่แล้ว
ให้เข้า
ขึ้นก็สวยงามมากนะสองฝั่งทางนี่เป็น
เดี๋ยวเซลกัน เราอยู่ข้างหลังไม่ต้องเห็นมาสิมาเธอไปอยู่ข้างบน
เขาเรียกอะไรนะ กึ่ง เทพกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ในวรรณคดีนะฮะเ
เนี่ย
อืม
ต็มสองข้างทางเลยนะไปพากันเดินดูกัน ส่วนใครอยากทราบว่ามันเป็นตัวอะไรนะมันจะมีป้ายชื่อติดนะ
มีป้ายชื่อบอก
ไม่ใช่
มาตรงนี้ ซึ่งจะมีทั้งสองข้างทางบันไดเลยนะ
ใช่
เยอะเยอะหลายสิบตัวเลย เอ๊ะเขาเรียกเป็นตัวปะ
ตน
นางอัปสร นี่นะฮะเพิ่ง เคยเรียนแต่ในวรรณคดี นี่นะฮะ อยู่ในระหว่างการปรับปรุง ซึ่ง เราคงต้องมาอีกแน่ๆใช่ไหมฮะ
ใช่ ผมอยากเห็นวันที่มันแบบเสร็จสมบูรณ์อะ ตั้งแต่เข้าวัดมามีส่วนที่กำลังก่อสร้างมาตลอดตั้งแต่ปากทางวัดจนถึงตรงนี้ทุกอย่างกำลังสร้างใหม่หมดเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ เนี่ยนะฮะเนี่ยที่กำลังทำข้างๆเจดีย์นี่มีผักองค์ใหญ่ ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะมีส่วนข้างในอีกนะเดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างใน อลังการจริงๆ พอ
วันนี้ไปได้อยู่
อย่าไปเลยนะเขาว่า วัดป่าภูทับเบิก วัดที่สูงที่สุดในประเทศไทย มันเป็น ทางเข้า อุโบสถ
ส่วนนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ
นี่มีทางเดิน รอบๆนะฮะ ซึ่งข้างล่างนี่ก็จะมองลงไปเห็นภูทับเบิกอีกทีแต่ว่าติดต้นไม้นะ จริงๆแอบเห็นวิวข้างล่าง อ๋อนี่เป็น พระวิหารทองวิจิตร
อันนี้เป็นส่วนขึ้น
ต่อจากวิหารทองคำออกมา
วิหาร ต่อจากวิหารทองคำ ห้ามนั่งบนราวเหล็กนะครับมีป้ายเขียนไว้ชัดเจนตลอดแนว
นั่งไม่ได้อยู่แล้วล่ะเขาแขวนพวงมาลัยไว้สวยงาม
<laughs> ก็มันเอียงใช่ไหม โอ้เจอช้างเลยนะ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ อลังการจริงๆนะไม่รู้จะพูดอะไรจะไปยังไง
อันนี้คืออะไร
อ๋อนี่ไงที่รับน้ำฟ้า
อ๋อ
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
สมเด็จพระนเรศ
นั่นเลย
นี่ก็ช้างศึกไง
นี่ไงมีชื่ออยู่
นี่ไง
พญา
พญามงคลเพชร
ช้าง
พญาช้างเผือกโพธิสัตว์
โอ
ชื่อพ้ญามงคลเพชร นี่นะฮะ ตัวใหญ่มากลองไปยืนดิท่านผู้ชมเขาจะได้เห็นไซส์ เนาะ โอ้โหคนพี่บอลตัวใหญ่มากนะครับ <laughs> จะบอกให้ ยังเล็กนิดเดียวยืนใกล้ช้าง โอ้นี่มังกรนี่มังกรนี่
นี่เจ้าแม่กวนอิม อันนี้ก็ยังไม่เสร็จดี อะไรนะ
ลั่นระฆังเพื่อให้ได้ยินไปถึง
ภูทับเบิกข้างล่าง
<laughs> ไม่ถึงว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ถ้าดังถึงข้างล่างนี่มคทายกขึ้นมาหวดก่อนเลย
อันนี้เป็นบริเวณรอบๆฐานเจดีย์ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ให้เข้าไป โอ้โหศรีสุโธนาคราช
อันนี้จะอยู่ใกล้ๆตรงที่จอดรถนะฮะ จะเป็น เดี๋ยวเรามาดูป้ายใกล้
ที่จอดรถชั่วคราวอะคิดว่านะ
ๆไม่
เขาเปิดให้เต็มรูปแบบตรงนี้น่าจะไม่ใกล้ที่จอดรถน่าจะเป็นอีกที่เที่ยวนึง
โอ้ ถามกันมาพ่อปู่ศรีสุโธนะฮะ ข้างล่างนี่เป็น หางพญานาค โอ้ ก็ผ่านไปแล้วที่เราพาชมวัดป่าภูทับเบิกนะฮะ ถ้าใครมาเที่ยวภูทับเบิกก็แวะขึ้นมา สวยสวยมากจริงแบบคือเราไปเดิน ยังไม่ทั่วเลยนะ เอาจริงแล้วแต่ก็เหมือนที่ที่พระท่านบอก วันวิสาขบูชาปี 65 เปิดเต็มรูปแบบแน่นอน ให้เดินเที่ยวชมแบบทั่ว ซึ่งผมว่าอลังการเลยแหละ แล้วแถมเป็นวัดที่สูงที่สุดในประเทศด้วยนะ พลาดไม่ได้จริง ทั้งสายบุญสาย สักครั้งในชีวิตมาเยี่ยมชมกัน โอเคเนาะ เดี๋ยว เราจะไปพาชมอะไรต่อในเทปหน้าค่อยว่ากัน อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย โอเคครับ บ๊ายบาย